นิทานเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์แบบตลกตลก ณ วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านร่ำลือว่ามี ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คอยปกปักสมบัติอยู่ใต้เจดีย์ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะกลัวปู่โสมจะโผล่มาหลอก คืนหนึ่งหนุ่มขี้กลัวชื่อไอ้เดชแอบย่องไปขุดสมบัติเขาเคยได้ยินว่าทองคำใต้เจดีย์นี้มากพอจะทำให้เขาร่ำรวยไปตลอดชีวิต ขณะที่เขากำลังขุดดินเสียงดัง กรอบแกบ ปู่โสมก็ปรากฏตัวในร่างผีเฒ่าหน้าตาอิดโรย อ้าวเฮ้ย มาขุดอะไรกลางดึกแบบนี้วะไอ้หนุ่ม ปู่โสมถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆแต่แอบแทรกความขี้เล่น ไอ้เดชตกใจแทบสิ้นสติรีบตอบเสียงสั่น ผมไม่ได้จะขโมยครับปู่ผมแค่หาทางช่วยปู่เอาทองไปบริจาค ปู่โสมได้ยินก็หัวเราะดังลั่น เอ็งนี่มีข้อแก้ตัวตลกดีจริงดีจริง แต่เอ็งรู้ไหมว่าข้าต้องอยู่เฝ้าทรัพย์นี้เพราะอะไร เพราะอะไรครับ ไอ้เดชถามด้วยความอยากรู้ เพราะข้าหวงสมบัติข้าจนลืมไปว่าตัวเองตายไปนานแล้ว ปู่โสมตอบพลางหัวเราะร่วนก่อนจะพูดต่อว่า แถมสมบัติที่ข้าเฝ้าอยู่นี่เอ็งรู้ไหมมันคืออะไร ไอ้เดชคิดว่าคงเป็นทองคำแท่งใหญ่โต เลยรีบตอบด้วยความหวัง ทองคำเพียบใช่ไหมครับ เปล่า ปู่โสมพูดพลางเปิดหีบสมบัติในหีบนั้นมีแต่กระดูกไก่และหม้อแกงเก่าๆ นี่มันสมบัติตอนข้ายังมีชีวิต ข้าหวงจนติดมาถึงชาติหน้า ไอ้เดชถึงกับพูดไม่ออกก่อนจะหัวเราะพรืดออกมา แล้วปู่จะเฝ้าทำไมเนี่ย ปู่โสมถอนหายใจ จริงๆข้าก็เบื่อแล้วแต่ไม่มีใครคุยเล่นกับข้าเองมาเจอข้าคืนนี้ถือว่าเพื่อนเกลอใหม่เลย จากนั้นปู่โสมกับไอ้เดชก็กลายเป็นคู่หูคุยเล่นกันทุกคืน ไอ้เดชไม่สนสมบัติแล้วแต่กลับมาเยี่ยมปู่โสมเพราะความสนุกสนาน และปู่โสมก็ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป